สวัสดีครับพวกเรา FanHubLampang ครับ คลิปนี้อ่ะผมว่ามันน่าจะลงช้ามากน่าจะช้ากว่าคนอื่นมาก
เพราะว่าสามคนไม่มีใครว่างตรงกันเลย
คือ เอ็ม วี เนี้ยต้องบอกกันก่อนว่าเขาลงในช่วงงานจับมือพอดีนะครับ งานจับมือของซิงสิบสี่สัญญานะ แล้วพอดีตอนนั้นก็แต่ละคนก็ไม่ว่างรวมถึงตัวผมเองไปร่วมงานจับมือมาด้วย แต่ว่าวันที่เขาปล่อยเนี่ยเราก็แบบเอายังไงดี คือถ้าแบบว่าเราอยู่กันคนละที่มัน reaction ไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจคุยกันแล้วตอนนั้นเราคุยกันแล้วว่าแบบว่า จะไม่ดูเราจะเก็บเอาไว้
ตั้งแต่เพลงออกยัน เอ็ม วี ออก
ตอนนี้ดูอย่าง
สักอย่าง
สักอย่างเลยเอ่อแอดสามแบบเจอสปง spoil บ้างยัง
เจอครับแต่ผมปัดทิ้ง
ปัดทิ้งหมดเราตั้งใจงานนั้นมากซึ่งเลยทำให้ตอนเนี้ยแบบอยากดูมากเลย อดทนกันมาหลายวันแล้วนะครับ ความสำคัญของเพลงนี้ก็บอกก่อนว่าเป็นซิงเกิล original สำหรับเชอปรางอารีกุลโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่
ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวหลังจากที่เราดู เอ็ม วี แล้วเราน่าจะมาดูรายละเอียดกันอีกทีนึง เบื้องต้นจากที่เขาปล่อยมาตลอด เอ็ม วี นี้ก็ไปถ่ายกันที่ไหนนะ
ลานคนเมืองครับ
ลานคนเมืองที่มีเสาชิงช้า
ใช่ แต่มันมีที่อื่นด้วยแต่เรายังไม่รู้
อ่า ต้องดูต้องดูใน เอ็ม วี ตอนนี้หลังจากที่เราอดทนกันมานาน เราจะดูแล้วนะครับ ไปดูพร้อมๆกันมา ว้าว เริ่มด้วย โอ้โห เฮ้ยมุมกล้องเขา พอมันซูมแล้วมันทรงพลังว่ะ มันจะดังพอไหม
สรุปก็คือถ้าเข้า teaser แทนไม่ได้เข้า เอ็ม วี
อ๋อโอ้ มีแบบเอ่อวง
อ่าโยธวาทิต
โยธวาทิต พี่เชอร์เฮ้ยเท่เท่เท่
อันนี้เยาวราชมั้ง
กี่ผ้าฮูรัต
ไม่รู้เหมือนกัน
สักอย่างอะที่มันเป็นเกี่ยวกับการขายผ้า
จตุจักร
นั่นอะเราไม่มั่นใจไง เราไม่รู้ว่าเขาเขาไปถ่ายที่ไหนแน่ เฮ้ยเต้นหน้าร้านเลยเหรอ น่ารักอะ
อันนี้ที่ไหนนะ ลืมติดปากไปเลย
เออ
สะพานอะไรไม่รู้
เออใช่ใช่ มันจะเป็น
ไม่ทัน
ดูไม่ทัน แต่ว่าน่าจะเป็นย่านฝั่งธนปะ ไม่มั่นใจหรอก
ว่ามันใจ
ผมผู้เคยไปกรุงเทพไม่กี่ที
<laughs> เฮ้ยมีมีจัง เฮ้ย อืม ตุ๊กตุ๊กมาครับ เฮ้ยมุมกล้องตุ๊กตุ๊กก็เท่อะ
ลองครบลองครบ มีเชอร์บาง
อืม เหมือนนัดกันมาเที่ยวอ่ะ
นี่ไงดิพระ
สะพานหงอุทิศ
อะไรเอออะไรที่ไม่รู้แวบอยู่
เฮ้ย น้องมี พี่เชอ
everywhere
เดินเดินเดินกินเดินเคี้ยวมาเลยอ่ะ อ่าอันนี้เยาวราชชัวร์ชัดเจน
แน่นอน เก๊กฮวย
เนี่ยฉากกินต้องมีมินมินนะฮะ ใครหยุดใครหยุดบอลอ่าน้องนี สะพานพระรามแปดมั้งนะ เอ้ยใบย่าใส่มงกุฎดอกไม้น่ารัก เฮ้ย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  โมเน่โมเน่โตมากเลยอ่ะ เขาหาอะไรกันครับ อืม เฮ้ย
อันนี้มันที่เดียวถ่าย
โซซีรีส์ญี่ปุ่นมากฮุก
ไม่ไม่ถ่ายไอ้ถ่ายตรงไอ้สะพานตรงเนี้ยที่ถ่ายโฮมสเตย์ไง
อ๋อเป็นฮุกกับเฟรมจับมือกันเมื่อกี้
เออ โห
เป็นเออเป็น friendship นะฮะ
ผมชิปป่ะ
พี่เชอร์จ่ายแน่นอนอ่ะลูกคนสุดท้ายเนี่ย อ้าวมีแฟนคลับมาแล้ว
อ๋อนี่อ๋อ
เฮ้ยน่ารักน่ารักเฮ้ย เฮ้ย อ๋อมารีนนะฮะเมื่อกี้ โอ้ยดีจังดีจัง โอ้โหโฮมสเตย์
แต่ตะกี้ซีนโฮมสเตย์เลยนะ
อืม ให้อะไรอ่ะให้คุกกี้เสียงไทย
เมื่อกี้เสียงทาย ฝากด้วยนะ
ฝากด้วยนะ โอ้ตายแล้ว
ผู้อยู่เบื้องหลัง
โอ้ตายตายตาย
เอ้ามาทุกคนหรือเปล่า ใช่
ใช่ครับ เหมือน member
เอาว่าเห็นว่าเห็นหน้าตา
อ่านี่ไงนี่ไง all all member all member มาทุกคนมาทุกคน ดูจากแสงอะน่าจะร้อนแต่น้องก็เออ
ก็เห็นคนผิวแดงมาแล้วนะ
เออเออแต่น้องก็ดูแบบถ่ายออกมาได้ดูแบบสดชื่นสดใสมาก โอ้ยดูหน้าพี่เชอร์ดิ
โอ้ยขนลุก
<laughs> เนี่ยเขาแบบส่งต่อแล้วอะ
เพราะเธอนั้นเป็นคนสำคัญมีกันและกันทุกเวลา
โอ้
เอ้ย อ้าวทำเป็นบูมแมลง
ดูไม่ทันเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย
มันมีอะไรบ้างบูมแมลง
อืมเฉย
ทำไมมันแบบซีนโฮมสเตย์เต็ม
ๆอืม
เพราะเธอนั้นเป็นคนสำคัญมีกันและกันทุกเวลา
อืม ค่อยๆเรียบเรียงกันแต่ละประเด็น อันดับแรกเลยที่แบบชัดเจนที่สุด มันแอบใช้คำแบบ dark นิดนึงนะ มันเป็นการ revenge ตอนที่คุกกี้ทำ เอ็ม วี ในความรู้สึกผมนะ ถ้าแอดสองแอดสามจำได้ เอ็ม วี คุกกี้ก็คือลักษณะมันก็เหมือนกัน ก็คือจะมีการให้แฟนคลับมาถ่ายร่วม แล้วมีการถ่ายที่ต่างๆในกรุงเทพนะครับ ก็คืออันเนี้ยมันเหมือนกับว่าสำหรับเราคิดนะว่าเหมือนเขาจงใจที่จะเอารายละเอียดพวกเนี้ยเอามาทำอีกครั้งอะแต่ทำให้มันแบบ
อืม
มันดีจริงๆอะ เชียวเราจะร้องไห้คืออย่างเช่นฉากไปที่ต่างๆอะในอันเดิมของคุกกี้นะครับเขาจะเป็นฉากเต้นเฉยๆ
อืม
มันก็คือเป็นความน่ารักเฉยๆแต่อันเนี้ยมันจะเน้นเรื่องให้แบบว่าให้ member ได้แบบไปมีกิจกรรมร่วมกัน แล้วมันมี story นิดนึงเออเราก็รู้สึกสนุกไปด้วย วิธีการเล่า story จริงๆก็ไม่ได้เยอะมันก็คล้ายๆกับ อีวาเกะเมบีแต่ว่าแบบมันก็เริ่มค่อยๆใส่ประเด็นของพี่เชอร์เข้าไป เดี๋ยวให้แอดสองพูดบ้างฉากไหนที่ชอบบ้าง
ชอบฉากวิ่ง
ฉากนี้ก็คือฉากที่เป็นน่าจะแบบว่ามีการนี้ของโฮมสเตย์เนาะ
ใช่
ก็คือถ้าเราพูดถึงว่า เอ็ม วี เนี้ยเป็น เอ็ม วี ที่ทำเพื่อพี่เชอร์โดยเฉพาะโฮมสเตย์ก็เป็นหมุดหมายสำคัญอันนึงของพี่เชอร์เลย เพราะว่าเป็นการน่าจะเล่นภาพยนตร์ครั้งแรก น่าจะนะน่าจะนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ค่อนข้างจะได้รับ feedback ที่ดีแบบเป็นในวงกว้างเลย
ใช่
มีผู้คนแบบรับรู้เยอะ แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่จากปากคำของพี่เชอร์เองก็คือว่าได้ปลดล็อกตัวเองหลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องความสามารถ skill การแสดงแล้วก็อารมณ์จิตใจด้วย มันถูกรวมอยู่ใน เอ็ม วี เนี่ยมันก็รู้สึกว่าโอ้โหมันก็แบบเป็นการรวบรวมแต่ละเรื่องราวของพี่เชอร์ได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็แบบฉากที่น้องๆ ช่วงท้ายๆอ่ะที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่ามันมี friendship เป็นการแบบชัดเจนมากว่าเอารูปแบบของการเรียนจบแล้วส่งต่อให้คนอื่นเอามาใช้ ชอบเรื่องไหนแบบใน เอ็ม วี ไหม
ชอบมุมกล้องที่มันเจาะอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ชอบซีนที่ตัดมาเป็นเหล่าแฟนคลับแล้วก็มี member ทั้งหมด
อืมมัน
เออ
editing ดีเนาะเออ
นี่เราต้องดูประจำของเรา
โปรดิวเซอร์ก็ปกติแหละ คุณยาสุชิอาคิโมโตะนะครับ ก็ยังมีส่วนในการอันนี้ของ สี่สิบแปด กรุ๊ปอยู่ มาดูเรื่องของอันนี้ lyric นะครับ เอ่อ ก็ยังเป็นพี่ประภพชมถาวร ซึ่งก็คือพี่ก๊อฟซูเปอร์เบเกอร์นะครับ
อ๋อ
หลังๆเราจะได้เห็นงานแต่งเพลง แปลเพลงของ สี่สิบแปด ไทยเนี่ย ไม่ว่าจะ ซี จี เอ็ม หรือ บี เอ็น เค เนี่ยเป็นของพี่ก๊อฟเยอะมากเลย
อืม ใช่
เออ ก็คือจะมีเพลงที่พี่ก๊อฟทำเนี่ยเต็มไปหมดเลย ทำให้เรารู้สึกว่า เออ น่าประทับใจ แต่เชื่อว่าแอดสองคาดหวังไว้ว่าจะเป็นคุณ
พี่รัก
ทุนรัฐที่คาดไทยว่าหลักๆเรื่องการ arrangement ก็จะเป็นทีมแพลตฟอร์มนะครับ ก็คือทีมของครูเอ๊ะครูแมนส่วนเนื้อเพลงเนี่ยอ่ะไหนๆเราพูดถึงคนแต่งเพลง
ใช่
ส่วนเนื้อเพลงเนี่ยผมคิดมาหลายวันละหลังจากที่เราได้ฟังเพลงก่อน
อืม
ในงานที่เขาเปิดตัวเนาะคือเพลงเนี่ยคำว่าสัญญานะ ขึ้นคำว่าสัญญานะมาโดยที่ยังไม่ได้ฟังเพลงแล้วก็เฮ้ยเพลงช้าแน่นอน เศร้าแน่ๆ แต่ปรากฏว่าเพลงพอปล่อยออกมาในวัน first performance เนี่ย มันเป็นเพลงออกแนว cheering song อ่ะอย่างเมื่อกี้ขนาดเริ่ม เอ็ม วี มันจะมีการใช้วงโยธวาทิต มันก็เลยเป็น cheering song คือมันลักษณะเหมือนเพลงให้กำลังใจในงานกีฬาสี คือเข้าใจว่าเลือกมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาน่าจะดึงจากตัวตนพี่เชอร์ที่ค่อนข้างเป็นคน cheer up ทุกคน อาจจะแบบคอยแบบเชียร์คอยแบบให้กำลังใจทุกคนอยู่ละ พี่เชอร์ก็คงไม่ได้อยากจะแบบว่ารู้สึกว่าต้องมาเศร้า ซึ่งการที่พี่เชอร์ grad คราวเนี้ยเป็นการจบการศึกษาที่สวยงามสมบูรณ์แล้ว เพราะงั้นในเนื้อเพลงอ่ะแน่นอนครับ มันก็จะเป็นเรื่องของการฝากอันดับแรกคือฝากให้แฟนคลับก่อน คือสัญญานะว่าจะอยู่ดูแล
สี่แปดไทย
ใช่ก็เหมือนกับว่าหลังจากที่พี่เชอร์อาจจะไม่ได้เป็น member
อืม
แต่ว่ายังมีน้องๆอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะรุ่น สอง สาม สี่ แล้วก็ ซี จี เอ็ม รุ่น หนึ่ง รุ่น สอง ก็คงอยากจะฝากให้แฟนคลับช่วยสัญญาและอยู่กับน้องๆ ที่พี่เชอร์ดูแลมาทั้งหมดเนี่ยทำไมคนพูดจะร้องไห้ ช่วยดูแลต่อไป อันนี้คือข้อแรก แล้วที่ผมสัมผัสได้ต่อข้อที่สองก็คือ มันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่พี่เชอร์บอกกับน้องๆ member ว่าแบบช่วยสัญญาด้วยว่าจะดูแล วงการไอดอล สี่สิบแปด เนี่ยต่อด้วย เพราะว่า พี่เชอร์อาจจะ ไม่ได้ดูตรงนี้เต็มตัวละในถึงจะเป็นทีไฮนิน แต่ก็อาจจะแบบต้องลดบทบาทนี้ลง มันทำให้เราสัมผัสไปมากกว่านั้นอีก เรารู้สึกเลยว่า มันกลายเป็นคำพูดที่ส่งต่อมาและส่งกลับ ถึงแฟนคลับด้วย แฟนคลับก็อยากจะบอกให้น้องๆอ่ะสัญญากับแฟนคลับด้วยว่าแบบถึงไม่มีพี่เชอร์แล้วอ่ะ ก็จะแบบไม่ ไม่แบบไปไหนอ่ะ
เออ
อืม
อืมแล้วน้องๆเองพี่เชอร์เองก็บอกกับแฟนคลับเหมือนกันว่าแบบไม่อยากให้ไปไหนเราพูดถึงประเด็นอื่นมั่ง
ชุดก็ออกแบบให้สมกับบรรยากาศและเพลงเนาะก็เมื่อกี้ detail เล็กๆที่โผล่มาก่อนเลยก็คือดอกไม้เครื่องหัวต่าง
ที่เขาแบบเจาะ insert มาให้เราเห็นเงี้ยเนาะมันก็ค่อนข้างชัด
ๆใช่แล้ว
มันก็เหมือนเป็นการ remind แบบ remind หลาย ๆ อย่างที่เคยมีมาทั้งหมดแหละ ก็น่าจะอิงจากความชอบพี่เชอร์เพราะแบบเคยได้ยินจากที่
ใช่
เอ็ม วี ปล่อยอ่ะจริง ๆ มันมีสัมภาษณ์เยอะ แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ไปฟังเพราะกลัว spoil แต่เคยได้ยินมาก่อนนั้นนิดหน่อยพี่เชอร์เขาชอบอะไรที่มันมีความฟูฟ่องอย่างเงี้ยก็เลยแบบขอเลยว่าให้มีชุดมันก็เลยค่อนข้างจะออกมาทรงนี้น่ารักน่ารักหน่อย
แล้วเหมือนทีมทำชุดเป็นคนสนิทด้วยนี่
คืออย่างนี้ฮะมันน่าจะเป็นประมาณเหมือนกับว่าเป็นทีมที่ทำกันมานาน ช่วยเหลือทำออกแบบให้กับ บี เอ็น เค ตั้งแต่แรกๆ อาจจะไม่ได้เจาะจงไปว่าเป็นทีมไหนหรือว่าช่วงเวลาไหนนะแต่เท่าที่เราพอจะทราบก็คือเป็นทีมที่เคยทำงานร่วมกันมา เข้าใจว่าก็เลยแบบไหนๆมันเป็นซิงเกิลสุดท้ายของพี่เชอร์พี่เชอร์ก็น่าจะมีการแบบว่าชวนคนที่คุ้นเคยแล้วกันที่ว่าคุ้นเคยกันมาร่วมทำงานกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เรามาจิ้มกันเล่นๆว่ามีอะไรที่เราอยากพูดถึงอีก
เมื่อกี้ผ้านี้ไม่ใช่เหรอ
อะไร
จาบาจาใช่ไหม
ให้มีตุ๊กตาหมีอีวาเกะอ๋อจริงๆ
เนี่ยเนี่ยใช่ไหม
Easter egg อะไรอีกครับ
อันนี้ก็เจ็ดเจ็ดไงใช่ป่าวะ
ทำไมอ่ะทำไมเจ็ดเจ็ดอ่ะ
ใช่ ใช่ก็กล้องสองทางไกล
อ๋ออาจจะไม่แน่ใจอันนี้วาโลตะอ่าโอเค
ได้ไหมได้ไหมเจ็ดเจ็ดได้ไหม อันนี้ก็วาโลตะไงเออ แล้วก็มี Easter egg เยอะนะ
น่าจะเยอะมากแหละออปเปอร์ก็อยู่ข้างพี่เชอร์ตลอด อืม
มีอะไรอีกอะหมดแล้วมั้ง
น่าจะมีอีกแหละ ทำไมเฟรมน่ารักจัง อืมอื
อืม ส่วนตัว
ม สี่สิบแปดพอดี
อ่า
อ่า วินาทีนะฮะ ลูกบอล
อันนี้ก็ไซโยนาระครอนี่นี่นี่
อ๋อก็เลยให้ไปย่าเป็นคนใส่
อ๋อ
ทีวีนี่ไม่มั่นใจเลย ตอนแรกอะซีนแรกๆอะฉากเต้นอะยังรู้สึกว่ามุมกล้องไม่ค่อยหวือหวา แต่พอมันเริ่มเข้าอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้หวังอีเจีย
ฮะอะไรนะ
หวังอีเจีย
หวังอี้เจียไหน นี่เหรอ
หวังยี่เจียคือใคร
หวังอี้เจียคือ หวังอี้เจียเป็นสมาชิกวง เอ เค บี สี่สิบแปด ทีม ที พี นะครับ ก็คือไทเป ก็จะสนิทกับน้องๆ สี่สิบแปด Thailand มาก ก็ได้ข่าวมาใช่ แอดสามน่าจะแม่น ก็คือแบบว่าเขามาร่วมถ่าย เอ็ม วี ด้วย ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับ เป็น member ที่เป็นแฟนคลับนะฮะ เออ ก็เลยมาร่วมในจุดนี้ แป๊บหนึ่ง
อืม
อันนี้ผมอาจจะคิดเอง คุณว่านี่ดอกอะไร อันนี้น่าจะเป็นดอกไฮเดรนเยีย ดอกไฮเดรนเยียนะครับ ความหมายก็คือความใส่ใจ ส่งมอบความรู้สึกขอบคุณ ความจริงใจนะครับ มักจะใช้แบบในงาน farewell อะไรอย่างเงี้ย แต่ความสำคัญคือ พี่แก้วนรุจาชอบดอกไม้นี้ครับ ฝากด้วยนะ ซีนนี้โคตรเท่ ตรึงใจมาก
นี่แหละฉากที่ผมชอบ
อ๋อ
ตั้งแต่ไล่มาเมื่อกี้เลย
อืมอืม ประทับใจนะแบบใครที่ได้มีโอกาสอยู่ใน เอ็ม วี คราวนี้คือแบบรู้สึกว่า มีคุณค่าแล้วก็สำคัญมากๆ สวยทุกคนเลยอ่ะ แบบดูดีมากๆ ซีนนี้คือแบบโคตรจะ meaning เลยอ่ะ meaningful มากอ่ะ
ตัวแทนแต่ละรุ่นหรือเปล่า
คือตัวแทนแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าหัวหอกสำคัญที่จะแบบว่านำพาให้ บี เอ็น เค อ่ะ สู้ต่อ เออ ก็เป็นการส่งมอบ
เดี๋ยวเขา
member ทุกคนแบบสำคัญหมดเลยนะ แต่เราแบบพยายามจะอธิบายว่านี่คือการแบบว่าเนี่ยเป็นเหมือนแม่ทัพอ่ะ ก็จะเก็บ Easter egg ไม่ครบนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีแนะนำก็มาพิมพ์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสถานที่เนี่ย ด้วยความว่าเราเป็นอะไร เราเป็นคนลำปาง
Lampang
เราก็เลยอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ กับกับบางกอก
ไม่ขนาด Lampang เองอะเรายังไม่รู้เลย
แต่คุณไปกรุงเทพบ่อยนะคุณอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นคนลำปางปลอม
ผม ผมผมไปเหรอผมไม่ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
อืมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นี่ไงเยาวราชสะพานหันพาหุรัตน์ปากคลองตลาดชุมชนตลาดไทยอ่าอะไรประมาณนี้นะฮะก็ใครคาใจก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้แหละเออก็มาบอกกันด้วยนะครับผม หลักๆรวมๆก็น่าอย่างนี้แล้วแหละอืม เอาความประทับใจนิดนึงแล้วกันยอมรับว่าตอนแรกสูตรเพลงมันออกมามันไม่ใช่ทรงซึ้งเราก็อารมณ์เฮ้ยมันต้องจีวารุเดย์แล้วหรือเปล่าอ่ามาอย่างนั้นแต่พอมันน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไม่ได้สั่นสะเทือนหัวใจเราขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอทุกอย่างมันสื่อสารออกมาทั้งหมดใน
เออ
เอ็ม วี อ่ะ ผมว่าเออร้อยเต็มว่ะ อืมคือแบบเขาก็ทำให้เราเก็บบรรยากาศทั้งหมดที่พี่เชอร์อยากฝากให้ทุกคนได้แบบครบถ้วนนะครับเยี่ยมยอดปรบมือ
เย่
โอเคฮะ ไม่ไหวแล้วผมหมดแรงแล้วช่วยฝากที่เหลือที่ครับทุกคน มีอะไรอยากเสริมไหมน่าจะประมาณนี้
ก็ราวๆนี้แหละเพราะว่าแอดแอดหนึ่งเขาพูดไปหมดแล้ว
ไอ้สักอ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
เขาพูดไปหมดแล้ว
ถือว่าพูดแทนน้องๆแล้วกันนะฮะ
ใช่
ก็ reaction คลิปนี้ก็ก็ต้องขออภัยกับคนที่ติดตามด้วยนะครับเราอาจจะออกช้าหน่อยด้วยเหตุจำเป็นนะครับแต่ก็อยากจะตั้งใจอย่างที่เราดูกันไปทั้งหมดเนี่ยคือตั้งใจจะแบบว่าเก็บรายละเอียดรวมถึงความรู้สึกให้กับทุกคนให้ได้มากที่สุดในสไตล์ของพวกเรา
ใช่
FanHubLampang นะครับหลังจากที่ผมไปร่วมงานจับมือมาเนี่ยเราเล็กๆน้อยๆว่าก็มีเพื่อนแฟนคลับ บี เอ็น เค เนี่ยมีแวะเข้ามาทักทายกันด้วยนะฮะก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับใครที่ติดตามเราเสมอทุกๆคลิปเลยอาจจะดูบ้างอาจจะแบบว่าดูแค่อันที่เราชื่นชอบหรืออะไรเงี้ยทุกอย่างเราขอบคุณหมดเลยนะครับก็ดีใจที่ตอนนี้ก็เราทำมาคอนเทนต์มามากมายก็ก็อยากให้ช่วยสัญญานะติดตามเราต่อไปนะครับติดตามเราต่อไปนะครับสัญญานะครับ
ใช่ โอเค สัญญาครับ
ครับผมโอเคครับก็อย่าลืมยังไงก็กด subscribe ครับ YouTube ของเราไว้กดถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์กันได้เราอยากอ่านคอมเมนต์มากๆเลยครับผมก็สำหรับคนที่ติดตามใหม่ๆตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็อยากจะให้มีคอมเมนต์เพราะว่าเราก็อยากจะรู้ว่าเราอาจจะมีข้อบกพร่องหรืออะไรจะได้ปรับปรุงในคลิปต่อๆ
ครับ ใช่ครับ
ใช่
ไป
ใช
นะครับก็ช่องทางติดตามอื่นๆครับ
่
Facebook ครับ Twitter
ก็เดี๋ยวอีกนิดนึงอยากฝากสุดท้ายนิดหน่อยก็คือในทีม FanHubLampang แล้วนะครับก็เราอยู่ที่จังหวัดลำปางก็จะมีการจัดโปรเจกต์วันเกิดให้กับน้องๆ member นะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะมาช่วยเราร่วมกับเราในการจัดโปรเจกต์วันเกิดน้องๆเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเราจะจัดให้ที่ LongTimeAgoHOMECAFE นะครับเป็นสถานที่ที่แฟนคลับแต่ละคนมารวมตัวกันนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้สึกสนุกสนานด้วยกันครับถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับก็
ใช่ครับ
happy มากๆที่ได้ดูแล้ว
เย่
อ่าหลังจากที่แบบอดกลั้นกันมานาน <laughs> ก็สุดยอดสุดยอดครับอ่าโอเคครับงั้นสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายปั่นวิวกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปปั่นวิวกันอย่า อย่า
เย่